อ้าว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอาพี่ซันบอกว่า
อ้าวใคร
ซันไม่เห็นได้ไงซัน
ซันไปผ่านใครมาซันไปผ่านใครมา ซันวิ่งเดินผ่านใครมา ซันเสียง ซันโดนปาร์ตี้
เกิดมากับคุณไหม
ซันโดนปาร์ตี้ ใช่ซันผ่านใครมา
เป็นยังไงอะ
เสียงแบบว่าเด็ก
เกิดกับคุณ ซันเกิดกับแม่กับคุณจิรัต
ใครกับใครนะแม็กกับจิรัต
ซันเกิดกับแม่กับคุณจิรัตค่ะแล้วก็เดินชิดกับคุณจิรัตบ่อยมาก
เดินกับคุณเดินชี้กับคนจิรัตเหรอ
ซันอะสองคนอะ
ไม่เดินชิดกับคุณกี้กับคุณจิรัตค่ะ
ทำไมไม่กดรายงานกันน่ะ
ก็คือกำลังบอกอยู่ไงว่าซันเป็นนายอำเภอแล้วซันก็แบบว่าซันบริสุทธิ์นะซันแค่แบบล็อกเป้าไว้ที่หัวคุณกี้แบบนี้
เสียงมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือปะวะ
เมื่อกี้
เสียงมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือปะมันดู มันไม่จริงจังอะซันจริงจังกว่านี้ซันจริงจังกว่านี้
ดูจริงจังที่สุดแล้ว
ไม่รู้
อะไรวะ
ซันไม่กดรายงาน
ดูโดนอีกแล้วเหรอ หนูเป็นนายอำเภอ หนูเป็นนายอำเภอ
เสียงดัง